งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครู จะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ให้ศิษย์ถึงฝั่ง
นายสหัสทิศอาจ
ด้วยแรงหวัง
เกิดวันศุกร์ที่
แรงศรัทธา
10 พฤศจิกายน
เหนื่อยกายและใจ
พ.ศ.
ทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาท
2504มีบิดาชื่อ
ี
นายประกอบ ทิศอาจ มารดาชื่อ นางน้ำเต้า ทิศอาจ กำเนิด ณ บ้านเลขที่ 11/1 หมู่ 4 ตำบลป่าคาย อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นบุตรชายคนแรกของครอบครัว ได้สมรสกับนางสมบูรณ์ ทิศอาจ มีบุตรสองคน คือ 1. นายชยานัท ทิศอาจ 2. นางสาวมณีรัตน์ ทิศอาจ ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 41 หมู่ 8 ตำบลบ่อทอง อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ ด้านการศึกษา 1. เข้าเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 4 พ.ศ. 2511 ถึง พ.ศ. 2514 ที่โรงเรียนวัดนาป่าคาย ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนบ้านนาป่าคาย อำเภอตอน จังหวัดอุตรดิตถ์ 2. เข้าเรียนชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 7 พ.ศ. 2515 ถึง พ.ศ. 2517 ที่โรงเรียนป่าคาย ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านนาลับแลง ตำบลป่าคาย อำเภอตอน จังหวัดอุตรดิตถ์ 3. เข้าเรียนระดับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 พ.ศ. 2518 ถึง พ.ศ.
2520 ที่โรงเรียนตรอนศรีศิลป์ ตำบลบ้านแก่ง อำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์ 4. เข้าศึกษาที่วิทยาลัยครูอุตรดิตถ์ วุฒิประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาปีที่ 1 ถึง 2 พ.ศ. 2521 ถึง พ.ศ. 2522 อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ 5. ศึกษาด้วยตนเอง โดยสมัครสอบวิชาชุดประกาศนียบัตรประโยคครูพิเศษมัธยม พม. เมื่อ พ.ศ. 2523 ถึง พ.ศ. 2525 6. เข้ารับการศึกษา วุฒิปริญญาตรีครุศาสตรบัณฑิต ภาคสมทบ วิชาเอกสังคมศึกษา ที่วิทยาลัยครูอุตรดิตถ์ เมื่อ พ.ศ. 2526 ถึง พ.ศ. 2528 ด้านการรับราชการ วันที่ 15 พฤษภาคม พ.ศ. 2523 ทดลองปฏิบัติราชการในตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียน banwangbenภูธรอุปถัมภ์ วันที่ 15 พฤศจิกายน พ.ศ. 2523 ดำรงตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียน banwangbenภูธรอุปถัมภ์ วันที่ 5 สิงหาคม พ.ศ. 2525 ดำรงตำแหน่งครูสองระดับสอง วันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2527 ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม วันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2536 ดำรงตำแหน่งอาจารย์สองระดับหก วันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2549 ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียน banwangbenภูธรอุปถัมภ์ จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 42 ปี 5 เดือน 15 วัน
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้ เหนื่อยมาแสนนาน งานสิ้นหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเกินฟ้า
นั้นพิสูจน์ฝีเท้าม้า กาลเวลานั้นพิสูจน์ที่ปลายผล ทุ่มเทงานครึ่งชีวิต อุทิศตน บังเกิดผล ประจักษ์แจ้งแก่สายตา ขออำนาจคุณพระศรีที่ศักดิ์สิทธิ์ เนรมิตพรประเสริฐที่ใฝ่หา บันดาลสุข นิรทุกข์อยู่ทุกครา สุขกายา อายุมั่นขวัญยืนเอ่ย